นะครับมาที่กระท่อม หลวงปู่สวงเป็นกระท่อม
ไปอีกยังไม่ยังไม่ครบอีกยังไม่
วัดป่าน้องหลวงนะครับตำบล
อีกครบอีก
อาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับวัดป่าน้องหลวงมีหลวงปู่สวงสององค์แล้วตรงนี้เองจะเอาหลวงปู่สวงมาอีกองค์หนึ่งนะครับก่อนเข้าพรรษานะครับมาเจอน้องเอ็นฟิว
อ้าวพอ ยกมือ
สวัสดีจ้าน้องเอ็นฟิวสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีลูกครับ
สวัสดีครับบอล
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับหนูไปไหนมาจ๊ะ
มาจากวัดหลวงปู่สวงครับ
มาจากไหว้หลวงปู่สวงบ่
ถาม
แม่นบ่หนู
บอกลูกว่า บอกตาว่า ไม่ใจจริงว่าเรา
จ้าเดี๋ยวลุงให้อันนี้อ่ะเอาเปิดฝาถวายหลวงปู่หน่อยหนูเอาเปิดเป็นไหม
เปิดได้ไหม
ลองเปิดเปิดได้ไหมเปิดเลยเปิดถวายหลวงปู่หน่อยอ่ะ
เออหมุนได้ไหมล่ะ
อ่ะหมุนได้ไหม
ไม่ได้
หมุนไม่ได้
ดี
ตั้งนะโมตั้งอธิษฐานหลวงปู่ให้เปิดได้นะ
เอาหมุนให้แรงๆเอากำแรงๆหมุนเอาหมุน
อืม ขอหลวงปู่ก่อนบอกว่าเปิดง่ายๆหน่อยขอหลวงปู่ก่อน
เออ
สาธุหลวงปู่ให้เปิดให้ได้
เอายกมือไหว้หลวงปู่แล้วก็ใครอีก
นะมา
เดี๋ยว
หนู
เอาคุณคุณคุณ
ก็เล่น
หนูน้อยมีเซนนะครับให้คุณตาเปิดให้ได้
คุณตาเปิดให้
ได้ไหม
อ่ะคุณตาเปิดให้ก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวจะลื่นทาง
อืม
มาไม่คมแจ้งมานะ
เออเปิด
เอาเปิดไม้ดิเอาหมุนเลย
อ่ะ เอาไปถวายหลวงปู่เลยฟ้า
เอาไปเอาไปวางตรงโน้นยกมือไหว้
อ่ะยกมือไหว้หลวงปู่ อืม
โอ้นี่เลขที่
อืมเดี๋ยวอ่าเนี่ย
ยกยกมือไหว้กันครับ
ยกมือไหว้เอาฝาให้ลุงด้วยเดี๋ยวดูลุงดูฝาด้วย
ยกมือไหว้
เอาว่า
ยกมือไหว้
ครับวางวาง
เออนะครับโนนเฟีย
เอาวาง
อ่ะเลขอะไรเอ่ย
เอาฟ้า
เลขอะไรดูเลขนี้
เลขอะไรนะเอ้ยให้ให้
เอาฟ้าสิครับ
ฟ้า
เลขด้วย อืม
เอามา
เอามาเดี๋ยว
เลข
เอามาทางนี้เอามาทางนี้
เลขอะไรเอ่ย เอามาทางนี้ก็ได้
เอามาเอามาเอามายายมา
อืมให้ยายดูเลขอะไรเอ่ย
ยายดู
ให้ละเลขอะไรเอ่ย
เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปด เลข
ผมแปลจำไม่ได้นะ
เจ็ดศูนย์แปด งวดก่อนก็เข้านะงวดก่อนให้ ศูนย์หกเขียนให้ศูนย์หกกับดินโอ้ไปซื้อลอตเตอรี่แล้ว มาจากไหนอ่ะสวัสดีครับคุณคุณลุงสวัสดีครับผม
มาจากวัดหลวงพ่อพุทธสวงครับ
พาหลานไปซื้อลอตเตอรี่
ครับ ไปทำบุญด้วยทำบุญแล้วก็
อ๋อ
ไปติดลอตเตอรี่ด้วย
ไปซื้อลอตเตอรี่ด้วย
ครับ
งวดที่แล้วเห็นนะได้เยอะ
ครับหมดแล้วได้
เขาเขียนให้ยังไงเขาเขียนให้ในกระท่อมเลยบ่
ครับในห้องครัวที่พี่พันธ์เคยไปนั่งเล่นน่ะ
โอ้ที่ไปทุเรียนมานั่นน่ะ
ครับ
เขาเขียนยังไงเขาก็บอกตาว่าไงมัน
คือ เออตอนมันออกเจ็ดสองสองวันวันวันที่หนึ่งเนาะ
จ้ะ
ที่ผ่านมา คือ แกก็ไปกับยายไปเล่นกับผมนั่นแหละพอดีไปปุ๊บผมก็เป็นฟิวนั่งเล่นตรงนี้นะเดี๋ยวตาจะ
ครับ
ปิดไฟชงกาแฟก่อนพอดีเขาตาไหน ปากกาอยู่ไหนเขาบอก
อืม
ปากกาอยู่ในตู้เขาก็ไปเปิดตู้เดี๋ยวเอ็นฟิวจะเขียนเลขเลขเบอร์ให้ก็พูดอย่างนี้แหละผมไม่ได้บอกเขานะผมก็นั่งหันหน้าไปทิศตะวันออก
อืม ครับ
เขาก็เย็บมาผมก็ไม่ได้เอะใจผมต้มน้ำร้อนแล้วเขาก็ไปเขียน สองเจ็ดสองสามสี่สี่ตัวทั้งหมด
สี่ตัวอืม
ครับ เขาว่าตาเสร็จแล้วเลขนี่เลขเบอร์ถูกเขาว่า ผมก็ ชงกาแฟคนคนเสร็จแล้วไปไปชะโงกดูเอ้า
อืม
เขาก็เขียนให้เป็นอยู่ สี่ตัวเขียน
อื ม
สี่ตัว
สี่ตัวเลย
ผมก็เลย
แล้วงวดนี้
<coughs> ตัดซื้อสองเจ็ดสองแล้วก็เอาไอ้เลขสามเลขเลขท้ายสามสองเจ็ดแค่สองประตูเท่านั้นแหละ
อ๋อ
ผมซื้อแค่สองประตู
เข้าอีก
พอมันออกมาปุ๊บโดน
แล้ว
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ก่อน
ครับ
ก่อนเราตอนไป เอาทุเรียนก็ศูนย์หก
เป๊ะเลย ครับศูนย์หก
ศูนย์หกหกกับเก้าตัวเดียวกันเขียนให้เลยเนาะ
ครับ ก็
อ๋อ
เกือบทั้งบนทั้งล่างนะพูดง่ายนะ
ทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วงวดนี้เป็นไงครับงวดนี้
งวดนี้
เขียนให้ตัวไหนบ้างครับงวดนี้
งวดนี้ได้มาแล้วครับเขาเขาเขียนสองประตูครับงวดนี้
เขียนเก๊ก เขาเขียนยังไงครับ
เขาเขียนห้าห้าหก แล้วก็แปดสี่สี่อันนี้เป็นเป็นเลขเรียงเขาเขียนในในกระดานกระดานพื้นที่ที่ห้องครัว
อ๋อ ห้าเขียนว่าไงนะครับ เขียนตัวนี้เลยบอก
เอ่อตัวนี้เขียนรอบหลัง ไม่เขาเขาเขียนห้าห้าหกเสร็จแล้วก็เขามาเขียนหนึ่งตรงนี้หนึ่งล็อกอีก
อ๋อห้าห้าหกกับแปดสี่สี่
แปดสี่สี่ ครับครับผมสองประตู
วง วงไว้ใช่ไหม
ห้าห้าหกกับแปดสี่สี่
ครับ ครับ ที่ที่ผม
อ๋อ
ห้าหกกับแปดสี่สี่
ผมวงกลมไว้อ่ะ
เอฟ ซี พิมพ์เอาลีเดอร์เอสไม่ได้นี่ซื้อแล้วใช่ไหมมีห้าห้าหกไหม
มีห้าห้าหก
ห้าห้าหก
มีไหมครับ
มีแต่ของผมเลยยายไม่มี
อ๋อ อ๋อ
ของผมมี
อ่าคุณลุงก็ซื้อแล้ว <laughs> ไหนไหนก็ดู
ปิดดูเพื่อดวง
ออกไหมหนูออกไหม
ดวง
ออกไหมงวดนี้ ออกไหม ออกไหมครับ
ออกถ้าออกเขาจับมือหน่อย
ออก
ออกจากมือยาย
เขาออกเขาจับมือหน่อยจับมือยายหน่อย
ไหนจ๊ะออกเนาะ
จับอะไรเบาแท้ <laughs> ตั้งแต่ไม่ออกจับเบาแท้
จับมือยายเบาเลยออกเลย
ออกแล้ว
ออกออกเอง
อ๋อ
ออกเลยเนาะอืม
ผมปิดไปปิดมาหมดตรงเยอะ
อืมนี่ครับเนี่ย
ตัวไหนมั่งมันไม่รู้นะ
อ่า
เมื่อกี้ได้กี่ใบคะ
หลายใบ
ต้มเหรอ
ค่ะ
แต่เน้นเน้น
เก้า
สิบเก้าใบ
ครับ
โอ้โหซื้อแล้วสิบเก้าใบนะครับเนาะคุณลุง
ไป วัดไผ่พัฒนา
ผมอย่างนี้แหละไอ้ฟันไม่ฟันก็ปิดอย่างนั้นแหละ
<laughs> คุณลุงแก
ชอบซื้อ
แล้ว อันนี้ความฝันอันนี้ของหลานเขียนให้นะครับแต่ว่าคุณลุงความฝันได้ค่อยว่ากันอีกที่หนึ่ง นะครับ
นี่ตรงไหนเยอะ
อ่าครับ
เยอะเกิน
นี่ฮะ หนูน้อยนะครับ อืม นะครับกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ พอดี น้องครับมาไหว้ที่นี่นะครับมา ก็มาไหว้ก็มาเจอพอดีเลย นะครับ
โอ้ยไม่รู้อะไรหก
ห้าห้าหก
ห้าหกเขาเขียนให้ห้าห้าห้า
ห้าห้าหก
ห้าห้าหก
ครับ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งเขาเขียนไว้ตรงไหน
ก็แปดแปดแปด
ห้าหกกับ
กับแปดแปดสี่เมื่อกี้
แปดแปดแปดสี่สี่
แปดสี่สี่นะครับเนาะ
แปดสี่สี่
ครับ
ซื้อไว้แล้วนะครับห้าห้าหกกับแปดสี่สี่ซื้อไว้แล้วนะ เอฟซี
โดนหมดเลขที่เขาเขียนนะ
ที่เขาเขียนซื้อไว้หมดเลย
ครับ
แล้วมีอ่ะซื้อไว้หมดเลยนะครับดูแค่นี้
ก็
เอฟ ซี ก็จำแล้วครับแล้วก็เขามีเซ็นนานหรือยังคุณลุงหลานเนี่ย
ก็ประมาณ
อะไร
ตั้งแต่สามขวบมานะ
ตอนนี้กี่ขวบแล้ว
ก็ให้ให้ให้ถูกอันนี้ห้า
โอ้สองปี
ครับ
รู้สึก
สองปีเข้าห้าปีแล้วห้าปี
ก็ ก็เคย ไป ที่หลักกิโลบ้านตรึมนะแต่ก่อนก็เข้าเหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าจำได้ตอนนั้นเขาไปชี้เก้าศูนย์หรืออะไรนี่แหละเข้า
นี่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 ที่เขาเขียนนะวงวงกลมไปอ่ะ
โอ้นี่เขียนโอ้นี่นี่
ในกระดานพื้นอ่ะ ห้องครัวที่ผมทำครัวนะ
อ่ะดูชัดๆนะ โอ้ตัวนี้เลยบ่
ครับนี่นี่นี่ผมวงกลมไว้
อืม
มันก็ห้าห้าหกนั่นแหละ
ห้าห้าหก
ครับ
อืมเก้ากับหกตัวเดียวกันเลขเก้าวะนะ ห้าหรือเก้าเนี่ยแต่ตัวเขาเขียนเนาะ
ทีนี้นะ
อืม
เขาชอบเขียนแบบคือเด็กน้องมันกลับหัวกลับหางก็มีนะ
อ๋อ
ค่ะ
โน้เลขไหนหนู
ต่อไป
อ่าต่อไปเลขนี้บ่
สี่อะไรนะคะ
แปดสี่สี่
อืม
ไหนแต่เขาเขียนกลับหัวกลับหางอ่ะ
วันนี้
โอ้ยโอ
นี่สามชัดมากเขาเขียนเองนะผมไม่ได้บอกนะครับ
โอ้นี่เหรอ โอ้เขาเขาเขียนอย่างนี้เลยบ่ โอ้สองเจ็ดสองเต็มเต็มเลยสองเจ็ดสองสาม
คนเห็นเห็นเห็นลังสี่ห้าคนแต่ไม่ เขียนไปแล้วแกไม่ซื้อดวงไม่มีมันก็ไม่ถูก
อืม อืมนี่ครับ นะอ๋อนะครับถ้าดูแล้วก็จะเป็นห้าห้าหก
เอ ห้าห้าหก เราต้องมาวิจัยดูนะ
ครับ
ผมชอบวิจัยเหมือนกันเลยเราต้อง
อืมแต่คุณลุงคิดว่าจะเป็นตัวไหนครับฟันธง ที่ที่ห้าห้าหกไหม
ก็ สองประตูก็ผมว่าน่าจะมั่นใจซีซีกับห้าห้าเนี่ยมันมันมีมีเปอร์เซ็นต์น่าจะออกเบิ้ลอ่ะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลติดอ่ะ
ซีซีกับห้าห้า ทำไมอืมทำไมห้าห้าหกก็หกห้าหก
ครับ หกห้าหกแต่ยังไม่ได้ตัวกลับนั่นเอง
อืม
แล้วก็สี่สี่แปดเนาะ
แต่ซื้อ
ครับสี่สี่แปด
สี่สี่แปดหรือ สี่สี่แปดมายังไงนะสี่สี่แปด
ก็หลานเป็นคน
อืม
เขียน
เขียน
เขียนให้
อ๋อสี่สี่แปด
เขียนห้าห้าหกแล้วก็อีกจุดหนึ่งแล้วก็แปดสี่สี่จุดหนึ่งอ่ะนี่นี่นี่เออน้องเขาเขียนไว้นี่นี่
แล้วก็ อ๋อ เออก็เขียนไว้งี้เลยอ่ะให้ดูกลับก็ได้เอาเป็นไรเนาะกลับหัวกลับหางเอาเด้อ
ครับ
อืมเนี่ย
จุ๊บ
นะครับอ๋อ กลับหัวกลับหางเอา เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านเนาะ โอ้แต่ก่อนเขาเขียนในกระดานเนาะลุงเนาะ
ครับ
แต่เรามาลอกใส่ สมุดให้ดูแบบชัดๆเนาะ
ครับ
ก็
ไอ้ตัวนี้ห้าห้าหกเนี่ยเขาเขาเขียนแบบมุม
กระดานไว้
มุมสามเหลี่ยมนี่แต่ไอ้ตัวนี้แหละเขาเขียนเขียนเป็นแนวนี่
ครับ
นี่นี่แปดซีซีนะ
อืม อืม
อันนี้ดูเขาเขียนเป็นมุมอะเนาะแต่ละจุดแต่ละจุดสามจุด
เป็นมุม เนี่ย
เราก็ไปวิเคราะห์ดูครับ ถ้าดูอีกข้างหนึ่งอันตัวนี้น่าจะเป็นเก้าห้าหกแต่พอหันเอียงๆมาดูมันก็
หรือ หรือสองห้าหก
มันก็ห้าห้า
อื มครับเนาะ
วิจัยผมก็วิจัยดูเหมือนกันอยู่
ครับ ครับก็วิจัยดูวิเคราะห์ดูตลอดเนาะ
ครับวิเคราะห์ดู
วิเคราะห์ดูนะคะแนวทาง
อ๋อแต่แต่ให้ตลอดนะลุงเนาะ
แนวทาง เพราะว่าเด็กเขาไม่รู้เรื่องอ่ะเนาะเขายังยังไม่ได้
เห็น เขาไม่รู้จักเรื่องเลขเรื่องหวยแต่ว่าเขา
เขา
ไม่รู้ครับ
บอก
เขาเขียนไม่เป็นด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
คือคือไปโรงเรียนยังไม่ให้เขียน
อืม
ยังไม่ให้เขียนเพราะว่ามันแค่อนุบาลหนึ่งเองเพิ่งได้หกเดือนเองเข้าโรงเรียนอ่ะ
แต่แต่เขาก็
คุณครู
แต่แต่เขาเขียนเป็นค่ะ
เขียนเป็น
แต่เขียนเป็นอ๋อ
ฉลาดตัวเด็กตัวนี้น่ะ มีสีน่ะมัน
เขียน
มีเซน
มีสีจริงๆมีเส้นน่ะ
เขียนตัวเลขเป็นด้วย
คุยเขาคุยเหมือนผู้ใหญ่
ครับ
อืมเขาคุยเหมือนผู้ใหญ่
เขาสามารถจับปากกาคนอื่นมันไม่รู้เรื่องอ่ะคนอื่นมันจับปากกามีแต่ขูดอย่างเงี้ยแหละขีดแต่นี่เขาเขียนเป็นเลขได้อ่ะ
อืม ครับ
นี่ไอ้ที่ที่ถ่ายมาเนี่ยสามสามก็ชัดเหมือนเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่เขียนน่ะเนาะเลขสามอ่ะ
อ๋อที่ไทยมานะครับ โอ้เลขสามเมื่อกี้นี่ชัดมั้ย
ครับแต่ว่ามันไปไม่ค่อยชัดไอ้สองเจ็ดสองสามมันเลย
ครับก่อนเขาเขียนเขาบอกถามลุงยังไงบ้างนะเขาบอกว่า ขอปากกาบ่
ครับ
ชุดนี้เขาขอเหมือนกัน
ไอ้ไอ้ลิขิตอะทมนะ
ลิควิด
ลิควิดบาทไอ้ตัวใหญ่เลย
เมจิกเมจิก
อ๋อ
เมจิกเออเมจิกผมเอาไว้ในตู้ตลอดเพราะว่าเอาไว้เขียน
เมจิกเมจิกเขา อ่ะทุเรียน
ทุเรียนอะไรไหน
อ๋อ
ก็เลยผม ไปนั่งชงกาแฟแกก็ขึ้นมาปุ๊บ ตา ไหนปากกาเดี๋ยวเอ็นฟิวจะเขียนเลขเบอร์ให้ ในอยู่ในตู้ผมก็ บอกอย่างนั้นเลยเขาก็ไปเปิดตู้ตู้กับข้าวผม อยู่ข้างๆอยู่ตรงที่ผมนั่งอะไรอยู่ข้างๆกันผมก็ได้เอะใจเขาก็เปิดเอาปากกามาก็เขียน เขียนเอ่องวดที่ที่ออกมาแล้วครับสองเจ็ดสองสามนะแกก็เขียนเสร็จสี่ตัวแกก็บอกผมว่าตาเสร็จแล้วนี่เลข เลขเบอร์
อืม
พอผมมาเล่าบอกน้องน้องพาไปถ่ายไปถ่ายคลิปอีกตอนเย็นประมาณช่วงวันวันที่เบอร์จะออก
อืม อืม
ก็ย้ำอีกถูกไหมล่ะ
อืม
ถูกถูกเขาว่าถูกสามสามครั้งอะน้องถามน้องว่าน้องเป็นคนไทย
ทุก ถูกสามครั้งสามครั้งอ๋อ
ครับพอมันออกมาถูกจริงๆด้วย
แล้วงวดนี้ล่ะเขาย้ำเป็นยังไงบ้างงวดนี้
วันนี้เขาก็ว่าถูกนั่นแหละ
ถูกเหมือนกัน
ครับ
อืม